กูเจอลุงเอกูเจอ
ตรงไหนตรงไหนกาย
ไอ้เฮียกายมีโล่ ไอ้เฮียกายมีโล่ไอ้เหี้ยไอ้กายมีโล่ไอ้เหี้ย
วันนี้แต่งเป็น กูไปดูไลฟ์พี่กิตมามีแต่คนชอบคนให้กำลังใจ
อ๋อต้องปักเหรอ
ดูละมุงมีแต่คนสาบแช่งเล่นให้ทันดีๆนะไอ้คู่เหวยเอ
น้องสาบแช่งอะไรกูก็ไม่ใช่ไอ้กิจแบกขนาดนั้น
สปอยครับพี่เป็ดกำลังทำ
ครับ
YouTube อยู่ครับรายได้ดีเห็นว่าลงทุนพูลวิลล่าด้วยและก็จีบน้องฟ้า
น้องไม่ได้ spoil อย่างนั้นไอ้กิจไป เราลงถ้ำดีกว่าเพราะว่าช่วงต้นเกมยังไงพวกถ้ามีเกาะเพชรมีอะไรก็เผื่อมันบุกก็ได้ฟันกันง่ายหน่อย ถูกป่ะ
ได้ครับปลาลงเลย
อ่ะ มันถือทอสไม่ได้วะน้องมันเหมือนมันถือทอสไม่ได้มันต้องปักอ่ะไม่งั้นมันมืดอ่ะ มันถือทอสไม่สว่างเว้ยแมปเนี้ย
ไม้โทที่ขุดหิยะยังไม่มีบอกลงถ้ำ
กิดกายมากิ ดไปไหนอ่ะ กิด
ลุงอยู่ไหน
ไอ้กายมาไอ้กายบุก
เล่นโคตรโง่แต่โดโคตรแรง
ไหนลุงเจอแล้วไหนอยู่ไหนอะ
นี่เราลงถ้ำมันก่อนไอ้กิดไอ้กายมาไอ้กายมาไอ้กายมาบุก ไอ้กายมาบุก นี่เด็ก spoil ว่ากายมาบุก
เอาอีกแล้วมันชวนลงถ้ำอีกแล้ว
ไม่ใช่ครับไม่ได้ชวนลงถ้ำครับ
พี่เป็ดกำลังขุดหิน
ครับ มึงไม่ต้อง spoil ละเอียดขนาดนั้น น้องมันไม่ได้น่ากลัวนะครับพี่เป็ดขุดหินเนี่ย
สปอยครับพี่ปริมเนี่ยแต่งงานแล้วพี่กายเพิ่งเปิดตัวพี่เอฟน่าจะมีคนคุยแล้วพี่เป็ดก็มีฟ้า
ครับ น้อง spoil ดีๆใครเป็นกำลังใจให้ทีมกิจกับเอ
มุงมัวแต่เดินแพล่มไปมากายจะใส่กรอบเพชรชลา
มึงอย่ากดดันกูทีนะน้องไอ้เหี้ย
ลงเลยอ่ะพี่ระวังนะ
ตอนนี้กายหงิดลงไลไปแล้วบอกเห็นลุงใส่เสื้อกล้ามแล้วคุกวยแข็งทนไม่
ค่อยๆไปไหม
โอ้เชี่ยมันโคตรเสี่ยงเลยว่ะพี่
ไหวเดี๋ยวกายมานะครับทุกคน
กระโดดที่สุดนะชีวิตเรามีค่านะกิจชีวิตเรามีค่านะ
นอกจากปากแล้วเอก็ไม่มีอะไรดีเลย
น้องมึงใจเย็นๆดีเช้ายัง
ลุงเอหล่นเก่งมากเลยค่ะอย่าลืมเข้าบ้านเก่า
ค่ะ
ทางออกไป
นะคะ
บ้านไหนอ่ะ
ผมบอกเลย
รู้ไหมที่ไหนค่ะ
ไม่ได้หรอก
ที่ไหนอ่ะ
ลงสยอง
นรก มีตักมาแล้วค่ะเปิดมางานแรกก็วิ่งเข้าหาฟางเลยค่ะแสดงสมบทบาทตัวเคี้ยวเอื้องมากๆค่ะ
อ๋อนี่ไงนี่ไง
ตัวแถมแคมปัส
ไม่ใช่ครับ
เป็นกำลังใจให้ทีมหมูยอนะครับ
ว่าลุงตายหาไปแล้วมั้งเนี่ย
ครับ
ดูแล้วโดนระยำแน่ๆครับสุด
ใหญ่ 100/100
น้องมึงอย่าหมิ่นมึงอย่าหมิ่นกิจนะกูบอกมึงไว้ก่อนนะอย่าหมิ่นกิจนะ
ยอดเลยครับ ตะมมเปอร์เนลเส
ทุกคนว่าใครจะแตกคนแรกน้อง กูว่ากูไปเอาไม้ก่อนดีกว่าน้อง จริงนะ กูว่ากูยังไม่พร้อมลงถ้ำมาไม้มันน้อยไปหน่อย
ไอ้เอฟแล้วคนอื่นอยู่ไหนหมดอ่ะ
เฮ้ย
ยังมันกระจัดกระจายไปพี่
อ๋อมันสุ่มเกิดเหรอ
เสียงพี่ปิมเสียงพี่ปิม
หยุดเกมก่อนครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ทีมตรงข้ามมี3คนแล้วตอนนี้กายหงิดหนีไปชักว้าวเพราะเห็นไหล่ของลุงเอ
ไอ้เหี้ย ช่วยด้วย
มีข้าว
ไอ้เหี้ยกูโดนลุมน้อง
มีข้าว
ใจเย็นพี่มีคนช่วยด้วยเฮ้ยพี่แบงค์มาเอาของมาเดี๋ยวผมซัดให้
เฮ้ยกูจะโดนลุมน้องเดี๋ยว
เอ้ยสวยเลยขอข้าวหน่อยขอข้าวหน่อยข้าวหน่อย
นู่น ใครอะไกลนี่
จะขึ้นไปบู๊เลยปะล่ะ
ไอ้กาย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 ลุงเอแถวนี้กาย
ไกลลงไปแถวนี้
ไหวนะจอบหินจอบไม้แล้วก็บู๊ได้อยู่นะ
กูโดนแล้วน้องกูโดนแล้วกูโดนแล้ว
ไอ้กายเซ็กมายัง
หมูยออยู่ไหนหมูยออยู่ไหน
ล่าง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 
แถวนี้
ล่าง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 แน่ทรงนี้
ลุงเอสิ
ข้างล่างเหรอข้างล่างเหรอ
ระวังระวังระวังค่อยๆลงค่อยๆลง
เฮ้ยนี่ไงเจอแล้ว
ขอกำลังใจหน่อยครับ
อยู่ข้างล่างชื่อ
ตรงไหนตรงไหน
พรุ่งนี้ผมไปแข่งเคมีที่มหิดลเครื่องหมาย
อยู่ข้างล่างชื่ออยู่ข้างล่างชื่ออยู่ข้างล่าง
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นเฮียเราลงไปไม่ได้เราไม่มีน้ำกายใจเย็นมันมืดมันมืดมันมืดกาย
สี่เหลี่ยมหมูยอดีวา สปอยครับพี่เป็ดกำลังเต้นอย่ามือบอลในตอนที่พี่เอฟกำลัง
โอ้เราเต็มเลยมาแล้ว
พี่แบงค์อย่าพูดดังพี่แบงค์อย่าพูดดังมันได้ยิน
ตกสู้กับกายหงิดอยู่พี่ปริมไม่รู้
เราแล้วเนี่ย
มันเห็นชื่อไอ้กินมันเห็นชื่อมันมอง
กูได้ยินพวกมึงละ
เนี่ยข้างล่างเลยข้างล่างเลยไอ้เหี้ยเราไม่มีน้ำไอ้สัตว์มีน้ำไปลงไปเล่นแม่ง
เดี๋ยวผมเอาเหล็กให้แป๊บนึงนะ
พี่แบงค์
น้องกด
ดูเร็วพี่
สรุปว่ามุงนั้นแหละตายคนแรกขุดหินยังมือสั่นเป็นคนขาตรี้อยู่เลย
เฮ้ยน้องกูโดนอะไรดูดอ่ะ เอาน้องมันค้างอ่ะ
เชี่ยหนักเหล็กอยู่ไหนวะ
กายกายกายใจเย็นกายกายกายใจเย็นกายใจเย็น
ใครจะแตกหรือไม่แตกก่อนก็เรื่องของมะรึง
กายจะแตกวะเนี่ยเฮีย
ผมบอกว่า
แต่กูขอแตกก่อนละเงียนไม่ไหว
เขาหนีไปนู่นแล้วว่าเขาหนีไปแล้ว
น้อง
ไม่ได้ไม่ได้กายต้องขึ้นมาก่อนกายไม่ได้ไม่ได้ของไอ
ออดี้เอเครื่องหมายสี่เหลี่ยมลุงเอคนหล่อ56 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมคูวัฒวุวุววรสา
ของเราไม่มี ใจเย็นใจเย็นขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนขึ้นไปเสียเปรียบ
ตามไปไหนอะกาย
ซีแอสสเครื่องหมายสี่เหลี่ยม
เอาเลยเหรอ ไม่กายที่เราเสียเปรียบเฮียน้ำเราไม่มีเรา
ลาวา
พี่แบงค์
อยู่สูงกว่ากาย
อย่าพูด
นู่นเฮ้ยเขาไปฝั่งนู้น
เฮ้ยมันขึ้นไปแล้วมันขึ้นไปแล้วสองคนมันขึ้นไปแล้ว
นู่นไปฝั่งนู้น
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ฝั่งนู้นพี่มาตรงข้าม
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เอาแม่งเลย
กูเจอลุงเอกูเจอ
ตรงไหนตรงไหนกาย
ไอ้เฮียกายมีโล่
เขาวิ่งหนีเขาวิ่ง
ไอ้เฮียกายมีโล่ไอ้เหี้ยไอ้กายมีโล่ไอ้เหี้ย
วันนี้แต่งเป็น CJ รอเอเครื่องหมายสี่เหลี่ยมซีมิดบักเอแตกคนแรก
แม่ง ไอ้กายมีโล่ไอ้เหี้ย แม่ง กูโดนแล้ว ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูโดนแล้วโดนแล้ว แม่ง
ตัวแจกสมชื่อ
ไม่ใช่น้องมึงใจเย็นดิ เหี้ยใครไม่ได้กดไลค์ฝากกดไลค์หน่อย โอ้โหแม่ง โอ้แล้วมึงดูมันด่ากูกันดิแชทอะ
หัวหน้าทีมกูจะรอดไหมแชทปั่นไรมันก็บอกทีมต่อเครื่องหมายสี่เหลี่ยมพี่กิจจะเกิดแต่สติเตลิดเมื่อรู้ชื่อหัวหน้าทีม
โอ้โห แม่งกูโดนแล้วไอ้เหี้ย แล้วมึงดูแม่งในแชทโลกด่ากูอีกแม่งมึงดูดิ
พี่แบงค์ไลฟ์ในทวิตค่ายม่วง twit.tv เอ็ดวิน_ไลฟ์
อ๋อ ไปเข้าไปก่อนไอ้เหี้ยพวกกิจมันอยู่ไหนกันทีเนี้ย
งัวจริงไม่เกินคาด
ไม่ใช่น้องมึงใจเย็นๆดี กูว่าเราต้องแยกก่อนป่ะน้อง เราต้องแยกก่อนป่ะหมดแล้วเหรอ
เห็นไหมล่ะทุกคนลุงเอโดนกายหงิดตุยหลังเลย เครื่องหมายสี่เหลี่ยมสามียังไงก็หาเมียเจอ
น้องอย่าจังไรเถอะสามีหาเมียเจอเหี้ยอะไร จริงๆนะเราควรแบบ save ก่อนนะน้อง ไม่ได้ยินเสียงนะเหมือนเขาไปล่างข้างล่างปะ ลุงเอไม่ได้ยินเสียงเขาเลยนะ เขาเห็นชื่ออีกแล้วเหรอ หนีก่อน กูว่ากูต้องหนีไปตั้งหลักก่อนน้อง จริงนะตามประสบการณ์ลุงเอต้องหนีไปตั้งหลักก่อนเพราะว่ามันป้วนเปี้ยนกันอย่างเงี้ยมันจะตีกันตายเปล่าๆ ทุกคนเห็นด้วยไหมครับ ลุงเอต้องหนีไปตั้งหลักก่อนอ่ะเดี๋ยวจำพิกัดไว้ก่อนทุกคนช่วยจำพิกัดหน่อย
จะเยเยนนอาจยังนาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมลุงเอหล่อไม่จริงหยอกเครื่องหมายสี่เหลี่ยม 56ยัด
อยู่ดู
อุ้ย
ไส้
โดนอีกแล้วไอ้สัตว์
เซิร์ฟที่ลุงเอหล่นคนดูสามารถเข้าไปเล่นด้วยได้ไหมครับ
แม่ง ได้ครับไม่ได้ครับไม่ได้ครับแต่ว่าเป็นเซิร์ฟเดียวกันกูโดนล่าอีกแล้วน้อง
ลุงเอคอสเป็นเทพเมคาอัคคีหรอครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมตรอกเล้าหมูส่งหมาเข้าประกวดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเล่นเป็นแตกแจกประจำ
ครับ
นี่เจอแล้ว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 
เอาเลี้ยวเอาเลี้ยวเอมันแจกเลี้ยวแจกสมชื่อเครื่องหมายสี่เหลี่ยมงัวเครื่องหมายสี่เหลี่ยมงื้องื้อเครื่องหมายสี่เหลี่ยมมันเอาเลี้ยว
เอ๊ะไปไหน เฮ้ยเขาไม่มีชุดเขาไม่มีชุดไม่มีอาวุธเลย
เสียงไหมลุงมันเบ้ขวาอ่ะ
หายแล้ว มึงว่ากันมาล่ากูเนี่ย
เอาล่ะครับตอนนี้ลุงเอก็อยากเจอกายหงิดแล้วตอนนี้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมผัวจาผัวอยู่ไหน
ไปไหนจ๊ะเอ
มึงล่ากันเหรอมึงมาล่ากูกันเนี่ย มึงว่ากันหรือไง มึงไม่ไปหาของกันเหรอ อีไอ้พวกไอ้ทีมเป็ด
วิ่งแล้วนะวิ่งแล้วนะวิ่งแล้วนะเอ
ไอ้พวกทีมเป็ด
สู้ๆนะครับลุงเอเป็นกำลังใจ
นี่ไงหนึ่งที
มึงว่ากันหรือไงไอ้พวกเหี้ย
ลุงเอเป็นคนดี
มึงโดนอะไร
ดีหง
แม่ง แล้วทีมกูไม่รู้อยู่ไหนกูตายอีกแล้ว มึงดูทีมกู กูไม่รู้ทีมกูอยู่ไหน ทีมกูไม่รู้อยู่ไหน
เยี่ยมค่ะหมูสับเก่งมากค่ะวางแผนดีมากค่ะพุ่งไปหาจุดอ่อนทันทีค่ะแล้วก็สำเร็จตามแผนค่ะตอนนี้ในไลฟ์กายหงิดบอกผมขอยอมแพ้ครับเมียผมตายบ่อยเกินเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกายหงิดโดนงอนโดยลุงเอ
ต้องลี้ภัย เราต้องหนีเราต้องหนีแล้วน้อง ไอ้เหี้ยเราโดนยึดหมู่บ้านแล้วว่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงกูหาที่ตั้งหลักก่อนแมปมันแคบน้องเขาบีบแมปให้มันแคบ อุ้ยไอ้เหี้ย creeper ปะนะ
ลุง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 
มานี่มานี่เรากลับอุ้ยอุ้ยกูกดผิด
ต้องไปถ้ำอันนี้ลุงระวังเอ้ยอุ้ย ไอ้ซอมบี้ตัวเล็กมันกัดขาลุงอะ
เดี๋ยว เราอยู่ไม่ได้แล้ว
มันต้องไปถ้ำที่ผมไปกับกิจอะของมันเยอะมากเลย
ไม่ต้องกลัวพี่งัวเหมือนเดิมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมจุดอ่อนหมูยอใครก็รู้นะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอย่าฆ่าพี่ๆยังไม่
ไม่เราอยู่ไม่ได้แล้วเราต้องหาทางลงพวกนั้นมันอยู่ข้างบนมันยึดหมู่บ้านเราแล้ว
ใช่ครับ
ได้ขุด
ที่ผมไปมันเป็นถ้ำใหญ่ๆเบ้อเร่อเลยอะ
ไม่แต่เราเดินผ่านหมู่บ้านนั้นไม่ได้เพราะว่ามันดักเราแน่นอนเอาไงวะ
มันต้องอ้อมอ่ะลุงจำทางไปหมู่บ้านนั้นได้ไหมครับ
จำได้เนี่ยเราหันหลังไปเนี่ยแต่มันยืนอยู่เต็มเลยมันครบทีมเลยสี่คนน่ะไอ้พวกนั้นน่ะ
มันต้องอ้อมนิดนึงอ่ะเพราะว่ามันเลยหมู่บ้านนั้นไปอีกนิดนึงจะเจอ
ไม่มีอีกทางเดียวเราขุดลงอีกทางหนึ่งคือเราขุดลง
ลุงเอคืนนี้เชียร์ลิเวอร์พูลไหมครับ
ดูโคตรไกลนะถ้าขุดลงอ่ะโคตรไกลนะ
เชียร์ครับ
ไกลมากครับไกลมาก
เอาไงดีวะมันมืดด้วยเนี่ยตอนเนี้ย เดี๋ยวนะ ไอ้พวกนั้นมันยึดหมู่บ้านเราแล้ว เดี๋ยวรอแป๊บนึงรอเช้าแป๊บนึงรอเช้าแป๊บนึง รอเช้าเราต้องเริ่มปฏิบัติการแล้ว แบงค์
ครับอยู่นี่ครับอยู่นี่ครับ
นี่เราลงนี้เลยดีกว่าเนี่ย แบงค์
โง่
อุ้ยโดนอะไร creeper
ไหนไม่โดนไม่โดนครับไม่โดน
แล้ว เนี่ยผมว่าเราต้องลงนี้เราต้องลงนี้เราต้องแยกกันฟาร์มก่อนตอนนี้เรารวมไม่ได้แล้ว
เฮ้ยลุงอันนี้ work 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 อันนี้ work
ใช่เนี่ยเราลงนี้เลยเดี๋ยวเราลงนี้แล้วก็หาทอสเยอะๆแล้วก็ลงยาวเลยฟาร์มของให้เต็มหาเพชรหาอะไรแล้วก็แบบเดี๋ยวค่อยกระซิบกิจบอกพิกัดไปเจอกัน
อันนี้ดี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 
ใช่ ผมว่าต้องเป็นแผนนี้แล้วเพราะว่าตอนนี้เขายึดหมู่บ้านเราแล้วไปเดี๋ยวรอเช้าด้วยเดี๋ยวเราลงถ้ำ หาทอสเยอะๆกันก่อน ใครมีเพชรแล้วเหรอไอ้เหี้ยไวจังวะเสียเวลา
กูว่าแล้วมันจะบอกซ้อมตั้งแต่ย้ายบ้านเห็นไลฟ์แต่แดกแต่นอนรอบนี้มุงจะขุดรับยอดอีกลง
ไม่ใช่ไม่ได้ขุดน้องมันจำเป็นน้องเล่นแบบเนี้ย
ลุงผมเป็นนกพิราบคาบข่าวมาบอกกายหงิดชุดเหล็กทั้งตัวและดาบเพชรแล้ว
ครับ กูไม่ได้กลัวน้อง กูไม่ได้กลัวเรื่องของเดี๋ยวมึงรอแป๊บนึง
เอาแล้วค่ะมันจะลงถ้ำอีกแล้วค่ะตัวแบกหรือตัวอุ่นก็ไม่รู้ค่ะขุดชีพหายเลยค่ะ
ไปแบงค์
ครับลุงว่าไงอยู่ข้างล่างครับอยู่ข้างล่าง
โอเคไป
จะต้นเกมท้ายเกมว่ามุงชุดเต็มมุงก็โดนผีตบตายเครื่องหมายสี่เหลี่ยมบอกตัวแบก
เฮ้ยลุงลงมาข้างล่างได้เลยนะผมว่าลงมาได้นะนี่
ใช่
โดนซอมบี้เด็กไล่ตบ
ใช่ใช่เราต้องลง
ได้เลยนะนี่
กิจมาอยู่ในนี้แหละ
ตายสองรอบยอดคนดูขึ้นจาก 900เป็น 23,000 สนใจตายอีกสัก
แต่ถ้ำที่กิจกับผมไปมัน ไม่ใช่ทางนี้นะครับมันอยู่ขวามือสุดฝั่ง
ไม่เป็นไรเราปล่อย
10 ทีไหม
นู่นอ่ะ
กิจไปก่อนเพราะตอนนี้เราเดินไปหาเราเจอพวกนี้แน่เรายัง
ครับถึง 50,000 ชัวร์
โอเค
ไม่ได้
แผนนี้ใช้ได้จริงครับลงเลยครับถ้ำเอสแน่ๆขึ้นมาอีกทีปีหน้าเลยนะครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมยอดนักขุด
ไม่ใช่ไม่ได้ขึ้นอีกทีปีหน้าครับ
ลุงเอทำเสียงฟันดาบเพื่อเป็นการขู่ฟังนู้นหน่อยครับ
ชุงชิงชุงชิง
ฟันอีก เอาไปฟันพ่อมึงนะจ้า
ฟันพ่อมึงเถอะ แบงค์ไปไหนวะ แบงค์แต่อาหารก็จำเป็นนะ
หุบปากจะดูเกม
เฮ้ยรู้ไอ้สามตัวบาทไปข้าวไปไอ้สามตัวข้าวไป
อุ้ย เอาวะเอฟโดนวะตีตื้นวะ
กดไลค์ให้หน่อยนะน้องเป็นกำลังใจให้ลุงเอขุดหินให้
ไอ้สามตัวบาทมันเอาให้สามตัวบาทเอาให้
ใช่
แน่นเลยนะน้อง
แบงค์เราไปไหมแบงค์
เฮ้ยไอ้สามตัวบาทมันฆ่าสองคนเลย
ไม่ตอนนี้เราต้องหาอาหารด้วย
ไอ้สามตัวบาท
ผัวจ๋าอย่าเปิดความลับได้ไหมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมขอเถิดนะ
เอาวะ
นั่นเลยเราไม่
เอจะตายละ
เอาวะ
อาหารเลยเนี่ยไม่ได้เตรียมเผื่อไว้เลยอ่ะ
คุย
เราต้องตีวัวตีควายไปด้วยนะเผื่ออาหารเราตอนเราลงถ้ำไม่มี
แยกก็ภาระรวมกับก็ภาระขุดหินเกมมิงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมตายรับยอด
เอาวะ เราจะไม่พาระน้องจริงๆลุงเอเล่นตั้งใจเล่นเนี่ย มึงให้กำลังใจกูหน่อยกดไลค์กูหน่อยกูจะเล่นเอาจริงกูจะเม้ม เดี๋ยวลุงเอไอ้เหี้ยอาหารไม่มีเลยว่ะแบงค์อยู่ไหนวะ
อยู่นี่ครับลุงอยู่นี่ครับอยู่นี่ลุงเอาข้าวไหมผม
ไม่พวกเนื้อวัวเนื้ออะไรไม่มีเลยว่ะ
ไม่ขนมปังนะ ไม่มีวัวเลยมันอยู่ตรงแถวหมู่บ้านนู้นเลยลุงเราต้องฝ่าไปเอาตรงนู้นน่ะ
เหมือนเราต้องอ้อมเหมือนเดี๋ยวลุงเอปรับ
ว่าเราวิ่งไปต่อไหมเผื่อมีทางไป
อุ้ย ทิ้งขวานทำไมอ่ะ เราต้องวิ่งไปต่ออยู่แล้วล่ะ นี่แต่ปัญหาคือตอนนี้ แต่ปัญหาคือเราไม่มีอาหาร เราไม่มีอาหารเว้ยเอางี้ แบงค์ลงไปแถวนี้ก่อนเดี๋ยวผมไปหาอาหารมา
โอเคได้ครับ
โอเคแบงค์ลงไปก่อนเลยเดี๋ยวผมมาหาอาหารมา เนี่ยทำนี้ยังไงก็มีเหล็กอะเนี่ย
ได้
แบบนี้ยังไงก็มีเหล็ก
ลุงจะไม่ทิ้งผมใช่ไหม
ฮะ
ลุงจะไม่ทิ้งผมนะ
อะไรนะครับ ใช่
ลุงจะไม่ทิ้งผมนะ
ไม่ทิ้งเดี๋ยวไปหาอาหารมาก่อน อาหารมันก็จำเป็นไง เดี๋ยวแป๊บนึงเอไปหาอาหารก่อน เนี่ยฝั่งนี้ก็มีถ้ำเนี่ยสวยๆเลยเนี่ยสองมุมเลย เหล็กมันจำเป็นอยู่แล้วต้นเกมอ่ะ เพราะมันสร้างฟาร์มไม่ได้ตอนนี้ใครเกมแบบนี้มันสร้างฟาร์มกันไม่ได้ หากูเจอก็มา ถ้าไม่คิดว่าเสียเวลามันนะ ไม่ได้กลัวหรอกไอ้เฮียเด็กมันนี่ แม่งปิมคุงเอาแล้วไอ้เฮีย โอ้ยแม่ง3 ตัวบาทกูเอาจัดเลยเฮียปิมคุงโดนข้าวไปดิ มึงเจออุ้ย สวย เฮ้ย มีรอยเปิดประตู กูเปิดเองหรือใครเปิดเนี่ย
ฟังกูนะเอกายหงิดชุดเหล็กทั้งตัวกำลังจะถึงเมืองแล้วมีดอกเพชรด้วย
อ่ะ มึงมาดิ มันตามกูไม่เจอหรอก ทำไมประตูรอยเปิดวะ
ดีครับลุงเอเสื้อแบบนี้หุ่นแบบนี้ ทอเรโต้ปากีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคางสองร่องฟักทองเต็มฟันเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอสวนมะนาว
เดี๋ยวแป๊บนึง เอาเตียงมาด้วยน้อง แล้วก็ save ตรงนี้ไว้เผื่อ การฉุกละหุกนิดนึง ลุงเอว่าน่าจะมีอาหารเยอะอยู่นะที่เนี่ย เดี๋ยวหาแป๊บนึง ต้องปล้นหมู่บ้านก่อนทุกคน เราต้องปล้นหมู่บ้านก่อนเว้ย สวย เอาไว้หมด
ลุงเอครับ Happy Birthday ป้าผมหน่อยครับชื่อตุ๊ก
ครับ birthday ป้าตุ๊กด้วยนะครับมีความสุขมากๆนะครับป้าตุ๊ก นี่ไง มันต้องเล่นแบบ survival เว้ยมัน
ลุงเออายไหมครับ
เล่นแบบสร้างฟาร์มไม่ได้เกมนี้เนาะ
อายหัว คูย
รู้ให้หมด
มุงจะรู้ไหมว่าที่โดนเมื่อกี้ผลมันกินได้
จริงเหรอรู้อยู่ครับรู้อยู่ครับ แต่ลุงเออยากได้ของใหญ่ไงน้อง มีไหม เราต้อง แล้วเดี๋ยวเราจะไปหาแบงค์เอ็ดวินเพื่อลงถ้ำกันเดี๋ยวรอเช้าน้องวันนี้เราจะอยู่แถวนี้ก่อน สวย ไม่เอาเผื่อพี่แบงค์กูก็เอาไปเผื่อเขานี่แหละเด็กเป็ดไม่เอาเผื่อเฮียอะไรกูก็เอาไปเผื่อแบงค์บอกกูไม่เอาเผื่อไอ้แบงค์ กูก็เอาไปเผื่อพี่แบงค์เขานี่แหละกูเลยต้องหาเยอะหน่อย มองไอ้โบอย่างเดียวเลยพวกมึงเนี่ยเอาใจช่วยกูหน่อย
บอกกายไม่ไหวกะเมืองเอกุจะหลุดเขาเพชรเมืองหินเขาทองเมืองทุยสภาพชีวิตไม่มีอะไรบอกตัวแบก
ใจเย็นดิมึงใจเย็นดิมึงรอดูก่อนรอดูสถานการณ์ก่อนน้อง เนี่ยเฮ้ยสัตว์เกือบตก นี่แหละไปตามทอสเนี่ยยังไงก็เจอแบงค์ ตามสัญชาตญาณตีทอสทิ้งด้วย กายจะได้เสียเวลาในการมาหากูจะได้รู้ตัวก่อน สวย นี่แหละเดินตามทอสเนี่ยยังไงก็เจอแบงค์ แต่เราต้องตีทอสทิ้งไว้บ้าง
เออันนี้ถือว่าคมนะทำทรงเดินหาของกินแต่ในใจแอบเดินเก็บยอดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมยอดทะลุถุงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอยู่หมัด
นี่น้องๆ
ก็ถามว่าแบงค์อยู่ไหนอยู่ไหนมันก็อยู่ในธนาคารไง
เอา เดี๋ยว เดี๋ยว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  เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวนะ เดี๋ยว ไอ้ควาย มันโผล่มาจากไหนอ่ะ เอ้า มันโผล่มาจากไหนอ่ะ มันโผล่มาจากไหนอ่ะซอมบี้อ่ะ ซอมบี้โผล่มาจากไหนอ่ะไอ้เหี้ย อยู่ดีๆก็โผล่มาที่หน้ากู ไอ้เหี้ย อยู่ดีๆก็โผล่มาน้อง กูไม่ เอาใครแล้วน้อง กูว่ากูเดินด้วยตัวเองอ่ะไม่ต้องเดินหาคนอ่ะ จริงนะ
กูท้อว่ะ
กูก็ท้อ กูว่าไม่ต้องเดินหาใครจริงๆเล่นแบบโซโล่เดี่ยวอ่ะเก็บของ
ก็ว่าเดินไม่ค่อยตรงเหมือนคนไม่เต็มตายก็โง่ขอบก็ไม่เต็มที่ไหนได้มันเก็บยอดนี่หว่า
ไม่ใช่ครับไม่ได้เก็บยอดครับ
ควรเปลี่ยนชื่อทีมเป็นคนเลี้ยงควาย
เดี๋ยวมึงรอดูน้องมึงใจเย็นเมื่อกี้กูเซอร์ไพรส์เฉย กูแค่เซอร์ไพรส์
น้ำส้มวันที่มาถ่ายคลิปอร่อยไหมครับรีวิวไม่ดีรอบหน้าระวังหลับไม่รู้ตัว
เฮ้ย อ๋ออร่อยครับอร่อยขอบคุณมากครับ
ใครก็ได้ไปบอกอีก7 คนอาทิตย์หน้าค่อยเข้าเซิร์ฟให้โอกาสลุงฟาร์มหน่อยไม้วายแล้ว
น้องเดี๋ยวมึงรอเดี๋ยวมึงรอดูเดี๋ยวมึงรอดู ฝั่งตรงข้ามเขาก็ตายเหมือนกันน้อง
มุงนี่มันสุดยอดจริงๆนะลุงกูหมดคำจะพูดแล้ว
เดี๋ยวมึงรอดู เดี๋ยวกูเอาจริงแล้ว กูเอาจริงละ อันนี้กูแค่ซ้อมน้องมึงไม่เข้าใจหรอก เมื่อกี้กูผิดพลาดทางเทคนิคหน่อยกูเดินตามหาคนมาหน่อยตอนนี้กูเดินตามหาเข้าเซิร์ฟอีกแล้ว
ไม่ใช่ครับไม่ได้ครับแบบหนึ่งน้องเดี๋ยวก่อนน้อง
นี่ไง
เฮ้ยเดี๋ยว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 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมสเต็ปงัว
ไม่ได้สเต็ปงัวทีนี้กูไม่สนใจใครละจริง
ลุงความรู้กว้างขวางเท่าหน้าจอ
ครับ
iPhone 15 Pro Max
ครับ
สมองก็ยังซึมซับไม่หมด รักลุงนะครับ
เดี๋ยวมึงรอดู
ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะตายหาหนีไกลไปเลยค่ะไกลหาไปเถอะค่ะทุยตายหาไปแล้วค่ะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเยี่ยมจริงๆ
กายตามหาไปเถอะค่ะ
เห็นปะไอ้ฟิลกูบอกละไอ้นี้ตัวโจ๊กประจำทีมเชื่อกูยัง
เดี๋ยวมึงรอดูเดี๋ยวมึงรอดู
ขอบคุณที่ใช้บริการซอมบี้ครับตามที่คุยกันไว้ทำเป็นเล่นไม่เป็นยอดจะได้พุ่งพุ่งเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอยู่หมัด
ไม่ได้ใช่ไหมกูไม่ได้ตั้งใจ
เดินหา NPC เข้าเซิร์ฟนานกว่าเข้าไปเล่นอีก
เดี๋ยวมึงรอดูน้องรอบนี้กูต้องสละแล้ว
ดีแล้วที่เพื่อนไม่รอลุงซอมบี้ตีคุณมะรึงยืนแดกขนมปัง
เดี๋ยวมึงรอดูเดี๋ยวมึงรอดู รอบนี้ กูไม่ต้องไอ้นี้ละ
กลับไปนอนรับยอดเถอะเอมันน่าจะเหมาะกับเมือง
กูต้องไม่เอาใครแล้วน้องกูต้องฉายเดียว ถ้ากูฉายเดียวกูของกูจะเต็ม จริง
ปู่เอครับไกหงิดฟูเนทอละครับ
ครับ ฟินเทอร์เฮียอะไรเดินตามหากูเป็นวันๆอยู่เหมือนกันนั่นแหละ มึงรอดู กูไม่เอาใครละไอทีเพชรกูเต็มตัววิบวับวิบวับเลยเดี๋ยวมึงรอดูนะ ด่ากู ทำไมทอดกูไม่มีเลยวะ
กดมาดู Minecraft กูได้ดูเกมบันไดงู
ไม่ได้บันไดงูน้องมึงต้องขุดไหมอีเหี้ยให้พ่อมึงเสกมันจะมาไหมล่ะ
กูว่าเมืองไล่สองคนนั้นออกแล้วจ้างไอคอนโดเมื่อกี้มาเป็นทีมงานเถอะ
คนดูไหนวะ เดี๋ยวมึงรอดูแป๊บนึง
รอลุงเอสตรีมเกมไกเชิญวินเป็นเกมแนวอาแปะเก็บเหรียญครับเล่นสนุกสนุก
อ๋อ ได้ครับไกเชอร์วินใช่ไหมน้อง
ตุยหนึ่งครั้งชักว้าวหนึ่งทีเอาไม่เอา
พอดีลมหมดตัวเนี่ยไอสัตว์ออกแต่น้ำแล้วมึงก็ออกแต่ลมอ่ะ ให้กูทำอย่างนั้นอ่ะ
เฮ้ยลุงเอลุงเอลุงเอ
เดี๋ยวออกมา
ทั้งทีมตายห้าลุงเอกูเอาไปสาม
ลุงเอลุงเอ เฮ้ยเฉยเลยเจอได้ไง
กูเนี่ยซวยดวงกูนี่เหี้ยเอ้ย
นะ ลุงอยู่ไหนนะ
ดวงกูไอสัตว์
ลุงจ๋า
สุดท้ายก็กลับมาตายลังกับระบบตัวตุนนะครับท่านผู้ชม
ลุง ไปไหน
ดวงกูเหี้ยโคตรสวยเลยไอสัตว์กูว่ากูอยู่
ลุงจ๋า ลุง
ไอ้เหี้ยเฮ้ยไหนบอกไม่เล่นละวะ
นอกจากขุดดินกันแล้วรบกวนเอขุดสมองมาเล่นหน่อยดีวะเอ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยว โอ้ยดวงกูไอ้เหี้ยดวงกู ดวงกู โอ้ยดวงกู พวกเหี้ย ดวงกูกูว่ากูอยู่คนเดียวแล้วไอ้สัตว์ ดวงกูดวงกู กูว่ากูอยู่คนเดียวแล้วมึงยังมาเจอกูอีก
เอาละค่ะ นี่คือภาพยนตร์ Inception เวอร์ชัน Minecraft ค่ะ รับบทตุนรับยอดกับตุยโง่โง่วนไปค่ะ กำกับโดยคริสโตเฟอร์โนสมอง
ทำดีๆต้องอะไรครับลุงเอ
ลุงเอผมยอมอยู่ในฝันให้เขาบอกรัก ดีกว่าอยู่ในโลกความจริงให้เขาบอกเลิก
เฮ้ย
ลุงเอหล่อจังเลยครับ ท่านแน่รอโดนด่าเหรอครับหล่อแต่เดือย
ไม่ใช่ครับ กูไม่รู้จะทำยังไงแล้วน้อง
ผมถามลุงจากใจนะครับเวลาลุงพูดว่าเอาจริงเนี่ยครูเชื่อคนไหนได้บ้าง
ครับ เชื่อกูเลยน้อง มันซวยน้องมึงเข้าใจคำว่าเดือคนมันซวยไหม
ไปกินรีก่อนไปสั่นเป็นเจ้าเข้าเลยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไหนว่าเก่ง
น้องกูซวยมึงเข้าใจคำว่าคนมันซวยไหมโลกตั้งกว้างเสือกเดินมาเจอกู
โง่
โง่พ่อมึงเถอะ นี่ไงแม่ง โลกตั้งกว้างใหญ่เสือกเดินมาเจอกูอีเหี้ย
ไอเอรู้เป็นคนเขมรขโมยคะเมนไอขโมยหัวเคนไอขแมนหัวคู่เหวยบ่นไรเอเดี๋ยวหลุดเกม
ไม่ได้เป็นคนเขมรครับ แม่งมึงดูความซวยของเออะ
อย่าไปว่าเอดิช่องแชทก็เกมเหลี่ยมเอไม่ค่อยชินแต่ถ้าแข่งกินเอชิวหมดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสกิลแดกรับยอ
ที่เดิมอีกแล้วเนี่ย น้องที่เดิมอีกแล้วน้อง ที่เดิมอีกแล้วไอ้เหี้ยมันอยู่ตรงนี้กันอีกเนี่ย
ไหนเมืองเล่าแผนเมืองให้กูฟังดิเอ
คือตอนแรกกูจะหาของเก็บของไว้น้อง ตายโยนซ้ำๆ
ไม่ทราบว่าโลกคุณมุงใช้กันน้ำมันเหรอ
ทำไมอ่ะ
ถือเหมือนไม่ถือเครื่องหมายสี่เหลี่ยมตุนปากี
ไม่น้องเขามาเยอะน้องเขาถือลาวามาด้วยมึงเห็นไหมน่ะ
ลุงเอครับวันนี้วันเกิดพี่ผมเก้ชื่อดิวฝากเฮฟเก้แบบดุๆหน่อยครับ
ครับ birthday พี่ดิวนะครับ ไม่เงย
ผมแทบไม่อยากเชื่อสายตาว่าชาตินี้จะได้มีบุญเห็นราชาตุนใต้หวนคืนสู้ใต้พิภพอีกครั้ง
น้องไม่ใช่ลุงเอหาของอยู่
เด็กหงโดนเด็กผีไล่เก็บงานหลังจากเก็บกดมานาน
ไอ้เหี้ยมึงจังหวะโคตรเหี้ยเลยไอ้สัตว์เขาเดินอยู่ดีๆกูดันเจอ
มอดนี้ถ้ากด ALT บวก F4 จะเห็นพิกัดเพชรครับลองดู
อ๋อไม่ได้โง่ครับอันนี้กูฉลาดแล้วน้อง อันนี้กูไม่ได้โง่นะนั่นน่ะ
เอาล่ะครับวันนี้เรามานับคำว่าโดกุเอาจริงแล้ววันนี้จะได้กี่คำควาย
มึงอะควาย
ลุงคนอื่นของแน่นแล้วนะส่วนลุงเหมือนเพิ่งเข้าเกมมาใหม่เลยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมตัวแจกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอตัวงัวเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโนสมอง
น้อง แจกเหี้ยเลยมึงดูอะขนาดกูกะ กูวางแผนอย่างดีแล้วก็ยังเดินมาเจอกูอะความซวยของกูอะ
มุดลงไปหน่อยมุดนิดมิดนุด
แม่งแล้วเดินกันมาไม่ได้มาคนเดียวไอ้เหี้ยมาเป็นกองทัพเลยไอ้สัตว์
ตี้หมูสับมียังคุครับเลยรู้พิกัด
เหี้ยลูกพิกัดกูก็ไม่ได้เปิดมึงคิดดูความซวยอะน้อง
ทำได้แค่พูดเหมือนเดิม
แม่งความซวยของเออะ
อยากดูตัวแบกให้ไปดูกิจงายนะครับคมเน้นๆอย่าเสียเวลามาดูตัวแจกแบบนี้เลยงัวเน้นๆ เออันนี้ถือว่าคมนะแกล้งตายให้คนโดเนทมาด่าอันนี้ถือว่าคมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมยอดทะลุถุงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมยอดทะลุเป้า
ไม่ใช่ครับ ไม่ได้แกล้งตายครับไม่ได้แกล้งตายครับ
ต้องชนะนะผมหมั่นหน้ากายต้องชนะส่งพลังอวยไปลุงเอ
ไม่ใช่น้องมึงเข้าใจไหมว่าเขาก็มีแค่ชุดเหล็กอะแต่กูยังตั้งหลักไม่ได้แค่นั้นน่ะอุ้ยกูเจอหมูเดี๋ยว กูจะ สัตว์ทำไมความซวย
เอกาก
ความซวยความซวย